happy กับตัวเรามากๆ happy กับสิ่งที่ตัวเองเป็นมากๆ แต่ ก็ พูดไม่รู้เรื่องหรอ <laughs> ตอนนี้ นิ่งตอนเช้านะคะ <laughs> เป็นคนที่ตื่นเช้ามากๆ เพราะว่าเรามี กิจกรรมเยอะแยะมากมายที่อยากทำในแต่ละวัน ก็เลยเลื่อนเวลาตัวเองให้ตื่นเร็วกว่าเดิม เพื่อที่จะได้ทำกิจกรรมทุกอย่างที่เราอยากทำ <laughs> ตอนนี้เราก็ตื่นเช้ามาออกกำลังกาย พยายามควบคุมอาหาร แล้วก็กินวิตามินที่ร่างกายขาดนะคะ คือจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่ happy กับตัวเองมากเลยนะ คือ ปกติเมื่อก่อนตอนเด็กๆก็จะโดนล้อบ่อยว่าแบบตัวใหญ่อ้วนหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราไม่เคยโกรธหรือว่าไม่เคยแบบคิดเล็กคิดน้อยเลย เพราะเราแบบ happy กับตัวเรามากๆ happy กับสิ่งที่ตัวเองเป็นมากๆ แต่พอมัน เลยเลขสามมาเราก็รับรู้ได้ว่าเออมัน พ่วงมาในเรื่องของสุขภาพด้วย คือเราจะกินตามใจปากหรือว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ตามใจที่ตัวเองอยากทำมันไม่ได้แล้ว มันก็ต้องมีการควบคุม <laughs> มันก็ต้องมีการดูแลตัวเองนิดนึง ตอนนี้เราก็กลับมาเข้มงวดกับร่างกายตัวเองให้ได้มากที่สุดดีกว่านะคะ แล้วช่วงนี้เราทำไปได้เกือบสองอาทิตย์นะ เราก็รู้สึกว่าเรามีสมาธิมากขึ้น รู้สึกตัวเบามากขึ้น รู้สึกเหมือนแบบ energy มันดีดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ
เดินวนรอบที่ สี่สิบห้า เพราะว่ามีน้องหมาที่เจ้าของไม่ยอมใส่สายจูง แล้วเขาจะวิ่งเข้ามาสวบลูกเรา เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ใส่ เราแบบไม่อยากจะทะเลาะกับใครตอนเช้า เราก็เลยไม่เป็นไร ถือว่าเป็นวันที่เราจะต้องเดินให้ลูกเราอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน <laughs> แต่ตอนนี้เดินสามรอบแล้ว วนภูเขาไปเรื่อยๆ เขาก็ยังไม่กลับ <laughs> เราต้องกลับแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวกำลังจะเดินไปร้านชาเขียวที่อยู่ใกล้ park นะคะ ชื่อว่าโลล่านะคะ เขามีอยู่สองสาขานะคะ แต่ว่าเราใกล้สาขานี้ที่สุดเดินไปห้านาที ก็เลยเดี๋ยวต้องแวะไปชิมสักหน่อย Let's go ไป อร่อยจริง ดูดไม่หยุด <laughs> มันมีความนัว ความเจ้มจ้น มีกลิ่นหอมของมัทฉะ เพราะว่าบางทีอ่ะ บางร้านเขาก็จะทำแบบ watery มากๆ แต่อันนี้ก็คือพอเห็นเขาตวง พอเห็นเขาตั้งใจตี เราก็เลยรู้เลยว่า อร่อย เฮ้ย แล้วจริงๆราคาไม่แพงนะ ถูกกว่ากาแฟเดี๋ยวนี้อีกมีคนทำข้าวเช้าให้กินนะคะ เพราะว่าวันนี้นางได้ day off เย้ ใช่ไหม ใช่ <laughs>
พักเที่ยงแล้ว แต่ว่ากำลังรอข้าวจาก Uber อยู่นะคะ น้องจะมาถึงประมาณเที่ยงครึ่งเนาะ คือหวานนะ work from home มันข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือบางทีเราทำงานเพลินจนลืมเวลา ตอนนี้เราก็พยายามที่จะเซตตัวเองว่าพักเที่ยงอะเราต้องลุก เราต้องแบบออกไป relax ออกไปทำอะไรบ้างนะคะ ปกติก็คือเราก็พักเที่ยงเราก็จะลงไปทำกับข้าวที่แบบทำง่ายๆ หรือไม่ก็ทำกับข้าวเตรียมไว้ตอนกลางคืนแล้วก็กินเลยเนาะ แต่ว่าวันนี้มีความรู้สึกว่าเราอยากกินข้าวหน้าปลาดิบ ก็เลยสั่ง Uber มานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งน้องก็มาถึงละ มาถึงตอนเที่ยงครึ่งแล้วเราจะได้กินข้าวหน้าปลาดิบแล้ว <laughs> เราเป็นคนที่เวลาทำงานหนักอะ่ะ เราก็อยากจะได้กินอาหารอร่อยๆ หรือว่ามัทฉะเย็นๆ หรือไม่ก็กาแฟเย็นๆดีๆสักแก้ว อันนี้มันก็แบบเป็นการฮีลใจของเราในแต่ละวันแล้วนะคะ <laughs> หิว ชิราชิด้งนะคะ ท็อปปิ้งแบบอัดแน่นสุดๆ กล่องหนักมากเธอ แล้วน้องราคาไม่แพงคือกล่องเนี้ยสิบห้าดอลแล้วเขาก็ให้สาหร่ายมาด้วยนะคะ คือสั่งแบบ randomly ใน Uber ไม่คิดว่ามันจะแบบออกมาดูดีขนาดนี้ เห็นแล้วชื่นใจ มันต้องเป็น lunch ที่ดีของฉันมากๆ แน่ๆเลย เดี๋ยวเรากินข้าวไปด้วยแล้วเราก็จะตรวจคลิปไปด้วยนะคะ ตอนนี้ YouTube ของเรามีคนตัดต่อให้เราแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนเราได้ของเล่นมาใหม่ Magic Keyboard เมื่อกี้ไปค้นในตู้เก็บของมา คือซื้อไว้ตั้งแต่ตอนไหนจำไม่ได้แล้ว แต่รู้ตัวอีกที เรามีด้วยว่าทุกคนฟังเสียงนะ เฮ้ย เสียงมันน่ารำคาญใช่ไหม เราอยากได้มานานแล้ว อยากได้คีย์บอร์ดที่เสียงมันดังกว่านี้ เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วโชคดีอะเจอพอดีเลย เดี๋ยวต้องรอต่อดูก่อนนะคะ ไม่ได้ใช้นานอาจจะต้องแบบเปลี่ยนบงเปลี่ยนแบตหรือเปล่า นี่แหละแรงบันดาลใจของแม่ในการทำงาน ชอบชอบ เอาอีก เอาอีก เรื่องเล่าสุดนอยในระหว่างการทำงานของเรา วันนี้ก็คือเราพยายามที่จะหามุมเก๋ๆให้กับทุกคน เพราะว่ากลัวทุกคนจะเบื่อมุมกล้องเดิมๆ ก็เลยมีความคิดสร้างสรรค์ที่แบบว่า เฮ้ย เอามือถือไปติดบนเพดานด้านบนดีกว่า แล้วก็ทำ time lapse เก๋ๆ ผลก็คือ เป็นฮูเลยจ้ะ ชีวิตบ่อ่อนโยนเลยจ้ะ แล้วฉี่ก็ร่วงลงมา ตกใส่หัวเรา แล้วก็มาโดนตรงมือเรา เจ็บเลย บาบี้ มา say hello แล้ว ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
Up onto the floor. Inhale, lower it back down, but don't touch. Exhale to lift the leg, squeezing the body. Inhale as we lower it back down.
เสียดายบ๊อบบี้ถ้ามันได้ดอกเงี้ยวมานะ มันจะอร่อยมาก มันจะเป็นน้ำเงี้ยวที่สมบูรณ์ perfecto อร่อยมาก Don't recommend Double peach.
You want to put music behind this?
อืม โอปอล will edit everything.
So should we pretend like we're talking to each other?
พี่เทนทำไมเรา ตอนนี้เวลาทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าเรียนออนไลน์ย้อนหลังนะคะ เพราะว่าเมื่อวานงานเยอะมากก็เลย miss the class ไปนะ เลยต้องกลับมาดูย้อนหลังนะคะ ข้อดีก็คือมันมีวิดีโอ record ไว้เนาะ เราก็เลยสามารถที่จะดูย้อนหลังได้ มีคำถามอะไรสงสัยเราก็อีเมลถามอาจารย์ได้ตลอดเวลานะคะ ถ้าดูเสร็จเรียนเสร็จประมาณชั่วโมงครึ่งหวานก็จะนั่งทำการบ้านอาทิตย์นี้มีการบ้านทั้งหมดสามตัว แต่ว่าตั้งใจจะทำคืนนี้ให้เสร็จเลยหนึ่งตัว แล้วก็อีกสองตัวเนี่ยค่อยๆทยอยทำมันจะได้แบบ ไม่เยอะมาก เพราะว่าการบ้านเทอมนี้เป็นการบ้านที่ต้องเขียน legal statement หรือไม่ก็เขียนแบบ written communication statement คือส่วนใหญ่เป็นงานเขียนหมดเลยอะแล้วก็ อย่างต่ำก็ สองสามพัน word <laughs> ซึ่งก็เยอะอยู่นะ บางทีเราก็ตันอะ <laughs> มันเขียนเยอะไปกว่านั้นไม่ได้อะไรเงี้ย รอบที่แล้วเธอนั่งทำการบ้านส่งไปแล้วมัน สองพัน word เนาะ เราเขียนได้ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง word แล้วมันก็ตันมากๆ จนเราไม่รู้ว่าเราจะต้องใส่อะไรเพิ่ม เราก็เลยใส่ประโยคที่เป็นน้ำเข้าไป <laughs> แล้วก็โดนไฮไลท์ตรงนั้นว่าแบบ มัน ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ใน statement ตัวนี้ ซึ่งโอ้ yes ก็คือทำให้มัน cover สองพัน นะ <laughs> แค่นั้น By the way เดี๋ยวเรียนก่อนนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีแรงในการแบบ say bye bye ทุกคนก่อนเข้านอนหรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีก็คือแปลว่าหมดแรงจริงๆ เรียนเสร็จแล้วทำการบ้านไปกันต่อ ไม่ไหวแล้วนะ ก็เดี๋ยวเข้านอนเลยนะคะ เดี๋ยวกำลังจะโทรเรียกดอนขึ้นมานอนได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้คือสี่ทุ่มครึ่งแล้ว ร้านยาวตั้งแต่หกโมงครึ่ง คือแบบ ไม่ไหว หัวสมองปิด ตอนนี้ก็คือทำการบ้านยังไม่เสร็จ เพราะว่า มันต้องอ่าน research แล้วก็ดู case study ด้วย อยากจะใช้เวลาอีกนิดนึง ไม่อยากแบบทำลวกๆให้มันเสร็จไป เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายมันต้องกลับมาแก้อีก แล้วก็ คะแนน paper ค่อนข้างโหดนะคะ เพราะไม่มีสอบอะคือมันเป็น paper อย่างเดียวอะก็เลยแบบ
เรียกว่าหักคะแนนดิบได้เลยไหมวะหรือว่ายังไงอ่ะก็ พูดไม่รู้เรื่องหรอ <laughs> ตอนนี้ ก็กูดไนท์ทุกคน ขอบคุณนะคะ ที่ อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เช้าจนถึงดึกเลย บ๊ายบายนะ กูดไนท์